กรรมฐานนำมื้อนี้ มื้อนี้อนุโมทนาครับ เราโยมแม่เพิ่นก็อยู่ในบ้าน เพิ่นบ่ได้ออกมานำ นี่อนุโมทนาบุญกับโยมแม่พลอย เพิ่นเดินทางมาจาก
กับโยมแม่วิไล
กับโยมแม่วิไล จ้ะ เดินทางมานำกันมื้อวานก็ได้ มื้อนี้ มื้อวานนี่ก็ได้พาโยมแม่เพิ่นไปเที่ยวสี่หม่อง จนว่าค่ำ วัดบ้านเหล่ากล้วย วันนี้เจดีย์หลวงตามหาบัว แล้วก็วัดป่ากุง แล้วก็วัดบ้านนกกุด
เอา
ก็เลย
บ่แวะบ้านนั้น วัดนั่นใหม่เพิ่นคือคักแต่เดียวเห็น หลวงพ่ออินทร์อิหยังก็หลวงปู่อินทร์
หลวงปู่อินทร์เพิ่นมันค่ำแล้ว คือสิเพิ่นก็มื้อวานไปวัดว่าเพิ่นก็ทำวัตรก็เลยบ่ย่างเข้าไป เพิ่นก็อยาก วันนี้ก็ขออนุโมทนาบุญกับโยมแม่มาจากทางกรุงเทพฯเนาะ ขอให้มีแต่ความสุขความเจริญ คิดสิ่งใดก็ขอให้สมปรารถนา เดินทางกลับบ้านโดยปลอดภัย การงานก็ขอให้เจริญรุ่งเรืองในชีวิตตลอดไปด้วยเทอญ
สาธุ
จิตตั้งใจกรวดน้ำรับพร
ยะถา วาริวะหา ปูรา ปะริปูเรนติ สาคะรัง เอวะเมวะ อิโต ทินนัง เปตานัง อุปะกัปปะติ อิจฉิตัง ปัตถิตัง ตุมหัง ขิปปะเมวะ สะมิชฌะตุ
จะได้ไปเว้าความยาวๆ
สัพเพ ปูเรนตุ สังกัปปา จันโท ปัณณะระโส ยะถา มะณิ โชติระโส ยะถา สัพพีติโย วิวัชชันตุ สัพพะโรโค วินัสสะตุ มา เต ภะวัตวันตะราโย สุขี ทีฆายุโก ภะวะ อะภิวาทะนะสีลิสสะ นิจจัง วุฑฒาปะจายิโน จัตตาโร ธัมมา วัฑฒันติ อายุ วัณโณ สุขัง พะลัง ภะวะตุ สัพพะมังคะลัง รักขันตุ สัพพะเทวะตา สัพพะ
ตอนนี้พระลูกก็เตรียมมาจะฉันข้าวนะคะ ก็มาดูตักอาหารนะคะ ที่พวกเราถวาย พระลูกฉันนิดเดียวค่ะเพื่อนๆ ค่ะ พระลูกเป็นคนฉันน้อยนะคะ ตัวจึงน้อยแบบนี้ไง <laughs> แม่บอกฉันเยอะๆ หน่อย พระลูกบอกว่าฉันได้แค่นี้จ้า